คำหลวงตาบอกว่า มันบวชวันหนึ่งมันก็ไม่ได้ทำชั่ววันหนึ่ง ท่านว่าทำนาเราไม่ได้เอาแต่เมล็ดข้าวนะ ฟางก็เอาตอฟางก็เอา เอาหมด ไม่ได้เอาแต่เมล็ดข้าว เอาหมดเลย คนที่อ้างตัวว่าเป็นชาวพุทธ หรือพวกเรานี่แหละมักจะเข้าใจว่าพระเนี่ยต้องหมดกิเลสแล้วถึงมาบวช นะ มีหลายคนมากที่มาแล้วบอกว่ายังตัดไม่ได้ยังบวชไม่ได้ ไม่บวชเหรอ ผมยังตัดไม่ได้ ผมบวชไม่ได้ นะผมยังมีกามราคะอยู่ผมยังบวชไม่ได้นั่นคือความเข้าใจของเขาจริงไหม แต่จริงๆแล้วการมาบวชเนี่ย ไม่ใช่ว่าหมดแล้วค่อยมาบวชนะ มาบวชเพื่อฝึกให้มันหมด มาพยายามฝึกตนเอง ไม่ใช่ว่าหมดแล้วถึงจะมาบวช ทุกคนนี่หอบกิเลสมาบวชทั้งนั้น หอบเอากิเลสมาบวชทั้งนั้นเลย นะแต่เป็นผู้เห็นภัยของกิเลส จึงพยายามฝึกตนเอง นะ